สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมครับโจ้เปรมศักดิ์เพียรพนิษฐ์แล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube ครับ วันนี้อยู่ที่สนามพีระเซอร์กิตครับ มากับแบรนด์นี้ครับ BYD เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันทั้งหมด 4 รุ่นนะครับก็คือมีตัว Seagull M6 นะครับ Sealion 7 แล้วก็ Denza 9 นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าครั้งนี้เขาจะมีลูกเล่นอะไรบ้างในสนามนะครับ แล้วก็preview รถกันแบบสั้นๆนะครับ ตามเวลาที่เอื้ออำนวยกันตามผมมาเลยครับ พามาชมกันแบบเร็วๆนะครับกับ BYD Seagull นะครับ ดูนะข้างหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED projector มี daytime running light นะครับ ล้อนะครับ เป็นดิสเบรก4ล้อนะ ล้อขนาดเล็กกระทัดรัดนะ ดูเนี่ยเหมือนจะมันเล็กนะ แต่จริงๆล้อไม่เล็กนะ ขนาด 175 55 R16 ไม่รู้ยางจะหายากหรือเปล่านะ นี่ แล้วตอนนี้เติมไฟแบบ Quick Charge นะตัว DC นะครับ แล้วตัวนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะ นี่ไม่มีอะไรนะ ไฟลงไฟเลี้ยวอยู่ตรงไหนเอ่ย ด้านข้างไม่มีกระจกมองข้าง อ๋อ อยู่นี่ นี่มี blind spot อยู่ น่าจะเป็น blind spot นะ ตรงนี้นะครับ โอ้โห เล็กๆ น่าใช้กระทัดรัดทีเดียวนะ ภายนอกนะครับ นะครับ BYD Seagull มีเซ็นเซอร์ให้ มีอะไรให้นะครับ ฝาท้ายอยู่ตรงนี้นี่เขามีบอกอยู่นะครับ แล้วก็เมื่อกี้บอกแบบพับแบบร้อยนะ ต้องดึงสองฝั่งนะครับทีนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ไปแบบด่วนๆนิดนึงนะ เวลาค่อนข้างจะจำกัดเนี่ยดิสเบรก4ล้อ คันเล็กๆ น่าใช้มากนะครับพวงมาลัยแผงข้างนะครับ เป็นแบบ soft touch สีฟ้านะ แล้วก็เดินท้ายออกสีเขียวๆนะ แบบสีเดียวกับตัวรถนะ สีเลมอนนะครับ ตรงนี้นะBYD Design นะกำลังชาร์จแบตอยู่นะครับ นี่คันเกียร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ เลื่อนเกียร์ไปนะ แล้วก็ตำแหน่งมี wireless charger มี USB-C มี outlet อยู่นะครับ ข้างล่าง ตรงนี้ก็ที่วางกุญแจ กุญแจก็จะเป็นแบบนี้ นี่ให้ดูนะ น่าใช้ น่าใช้ ผมชอบนะ ตรงนี้ไม่มีนะ ไม่มียกได้นะ จะเป็นช่องวางของข้างล่างนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ คนขับปรับไฟฟ้าแผงข้างสวยมากชอบนะ แล้วก็นี่นะจอหมุนได้ไหมเอ่ยนี่หมุนได้ด้วยมาลองดูนี่หมุนได้นะครับ กระจกนะ มีไฟไหมมีไฟด้วยฝั่งคนนั่งมีไหมฝั่งคนนั่งก็มีไฟนี่นะเลื่อนปิด แล้วเบาะมาแนวสปอร์ตตามสไตล์ของ BYD เขานะครับ คู่หลังก็นั่งได้นั่ง4คนนะ5คนน่าจะลำบากนะครับ5คนน่าจะลำบาก นะเป็น4นะครับอันนี้ก็จะเป็นพรีวิวสั้นๆแล้วกันนะสเปคคร่าวๆนะครับสำหรับตัว Seagull นะครับ 38.8 กิโลวัตต์นะวิ่งได้ 400 กิโลเมตรนะครับก็แรงม้าอยู่ที่ประมาณ 74 แรงม้านะแล้วก็0ถึง100ประมาณ 13 วินะครับก็เน้นใช้ในเมืองนะ ไม่ได้อะไรมากมายนะน่าใช้น่าใช้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสั้นๆนะสำหรับตัว BYD Seagull ครับ คันแรกที่จะได้ขับนะครับเป็นตัว Seagull นะครับรถเล็กๆเป็นแบบ City Car นะครับเป็นรถ EV 100% นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวเราไปลองกันดูว่าเป็นยังไงบ้างนะภายในก็เรียบหรูดีเดียวเดี๋ยวเราไปลองกันครับแล้วเดี๋ยวจะได้บอกว่า feeling ในแต่ละช่วงเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วพอมาขับใน track เป็นพวงมาลัยซ้ายเนี่ยก็ไม่ได้ขับกันบ่อยๆโอ้โหรถมันเกาะแฮะ พยายามให้มันหลุดมันหลุดแต่มันไม่หลุดเนาะ เพราะความเร็วก็อยู่ประมาณ70นะครับก็จะมีไพลอนมาดักเอาไว้นี่อยู่ช่วง70ยกนะครับแล้วก็ค่อยๆเข้าโค้ง ก็โอเคนะ ไม่ได้น่าเกลียด นะครับไม่ได้น่าเกลียดเลยสำหรับคันนี้นะ เข้ามา อาจจะมีโค้งๆหน่อยตามขนาดรถแหละครับอันนี้ แอร์เย็นฉ่ำทีเดียว นะ เดี๋ยวไปลองสลาลมดูว่าเป็นยังไงก็เข้าอยู่ประมาณ 50-60 นะครับ เดี๋ยวจะมีช่วงลอง0ถึง100นะครับ พร้อมครับ ไป นะ ได้อยู่นะ ก็โอเคนะคล่องตัวนะครับแล้วก็ แรงอะไรต่างๆก็มีพอประมาณใช้ได้นะไม่ได้ถึงกับจี๊ดจ๊าดนะครับขับในแท็กก็มีการบอกอาการอะไรต่างๆ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยชินตรงที่มันเป็นพวงมาลัยซ้ายเนี่ยแหละครับ นะ 70-80 มีระบบ ADAS เข้ามาช่วยด้วยนะ ทั้ง traction อะไรต่างๆนะครับ ไป0ถึง100ลองดูหน่อยก็จะตื้อๆหน่อยนะเดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ นะลืมลาย นะครับ ครับก็ค่อยๆดูกันไปอะไรกันไป นะโอเคนะ feeling ขับแบบ first impression นะครับใน track ต่างๆเป็นยังไง ระบบช่วย นะลองให้รถมันเสียอาการดู นะครับ ไม่ได้น่าเกลียดนะอยู่ที่ว่าราคาแล้วก็จะมีโอกาสมาขายในบ้านเราหรือเปล่าเพราะตรงนี้ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่ก็ต้องศึกษาการทำตลาดอะไรต่างๆนิดนึงนะครับ
พร้อมแล้วเชิญเลยนะครับทางตรง
โอเคดีนะชอบ feeling โอเคเลยนะ แล้วก็รถวัสดุ material อะไรต่างๆ ไม่ได้น่าเกลียด แล้วก็มีความคล่องตัวอยู่ อัตราเร่ง0 ถึง 100อาจจะอืดๆไปหน่อย นะครับแต่ก็อย่าลืมว่าเขาเป็นรถ city car นะ โอเคเลยเดี๋ยวลองสลาลอมอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวปิดท้ายด้วยอัตราเร่ง
เต็มที่พร้อมแล้วออกได้เลยนะครับ
นะครับ รอบนี้เข้าแบบช้าหน่อย
โอเคเดนซ่ารอแป๊บนึงครับรอที่กลวยสักครู่เดียวครับ
ได้อยู่นะได้อยู่นะแล้วก็เข้าโค้งไม่เกิน70เนี่ยเอาอยู่ นะครับช่วง60-70เนี่ยได้เลย ไม่ไหลแล้วกันนะ70ยกอย่างเดียวนะปล่อยไหล ขับสนุกขับสนุกดี ให้เสียงยางมันร้องเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตหน่อยนะ ช่วงสุดท้าย
เดี๋ยวที่เก้ารอสักครู่หนึ่งครับ
ได้ครับ โอเคเดี๋ยวรอมาแชร์ให้สัญญาณนิดนึงนะ เขารอ set up set อะไรอยู่ต่างๆนะครับตรงนี้
พร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ไป20 30 40 50 60 70 80 90 100โอ้ยเลยมาหน่อย นะ นะครับเลยมาหน่อยเลยมาหน่อย ชื่อ อ่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนคันกันครับ คราวนี้เรามาอยู่ใน Denza 9นะครับรถตู้หรือว่าเราเรียกกันสมัยใหม่ก็ว่าเป็น Full Size MPV นะครับเป็นรถสำหรับการเดินทางแบบครอบครัวหรือว่าจะแบบนักธุรกิจที่สามารถที่จะนั่งทำงานได้คราวก่อนเรารีวิวกันไป ที่ สนามกอล์ฟนะครับ อันนั้นจะเป็นแบบแนว รถหรูหรา entertainment นะ อันนี้เป็นรถใช้งานจริงนะครับ ก็มีจออยู่หลังเบาะหลัง คนขับนะครับ ก็ให้คนนั่งดูกันนะคันใหญ่ๆนะคันนี้เป็นถ้าเรียกง่ายๆในบ้านเราตอนนี้จะเป็นไฮบริดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดที่จีนจะเป็นแบบ RVEV นะครับ เพื่อที่จะเอาเครื่องยนต์เนี่ยเติมน้ำมันใส่เครื่องยนต์ให้เครื่องยนต์ปั่นไฟเก็บไว้ในแบตเตอรี่นะครับ วิ่งได้ ในจีนเนี่ยประมาณ1,000โลเลยนะนี่ก็ขับง่ายๆ สบายๆนะโอ้แป๊บๆ80โลแล้วว่ะ นะครับ ก็มีความคล่องตัวดีนะ ดูเหมือนคันใหญ่ๆ แต่ยังให้ความคล่องตัวต่างๆ แล้วก็ตัว performance ต่างๆ เขาก็มาดีทีเดียว เดี๋ยวไปดูตรงสลานลมดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงสลานลมนะ ดูซิว่าจะมีความคล่องตัวไหม นะครับ พร้อมครับ ไป นะ ก็เข้ากันแบบสบายๆนะ50 60ก็คงไม่ได้เน้นของ performance เยอะนะครับสำหรับรถแนวนี้นะ รถแนวครอบครัว มันก็ไม่โยนนะ มันก็ขับได้เรื่อยๆ สบายๆนะ แล้วจอตรงกลางก็เป็น ดิจิตอลนะจอ information นะครับ ทั้ง พลังงานความเร็วอะไรต่างๆ บอกหมด นะครับ แล้วก็จอตรงกลางเนี่ยจอใหญ่มากนะจอ entertainment เนี่ย นะครับ มันขับง่ายนะ รถใหญ่ๆเนี่ยมันดูขับง่าย ระบบช่วยด้วย นะครับมีระบบเข้ามาช่วยด้วยหลังๆเนี่ยรถ ค่อนข้างที่จะขับง่ายขึ้น แล้วก็เซ็ตรถมาดีทีเดียว นะเดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งจุดหนึ่งว่า0ถึง100เป็นยังไงบ้าง รถหนักๆนี่น่าจะ2ตันได้มั้ง รถตู้ขนาดนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นะ เดี๋ยวเราลองดูอัตราเร่งนะครับรอคันนู้นไปก่อน นะทิ้งระยะกัน พร้อมแล้ว เดี๋ยวธงแดงหยุดปุ๊บก็ ไป โหมดขับขี่ก็มีหลากหลายโหมดด้วยนะnormal เอาลองสปอร์ตหน่อยแล้วกัน60 70 80 90 101โอ้โห อันนี้ก็มาเร็วนะ อันนี้ก็ถือว่ามาเร็วทีเดียว นะครับ มาแบบเรื่อยๆ แต่ว่าก็จี๊ดจ๊าดพอสมควร นะสำหรับคันนี้ ปล่อยไหลนะ พละกำลังก็มาแบบต่อเนื่องนะครับ เซ็ตรถมาดีนะ แล้วก็แนว comfort แนวนิ่มนวล นะครับ รถแนวนี้ก็คงจะไม่ให้เป็นแบบสปอร์ตมาก ช่วงล่างกระด้างมาก นะครับ ก็เรียกได้ว่าใช้ full track เลยนะครับ เต็มสนาม นะ สนามแบบไม่ได้ใหญ่มาก นะ แต่ว่าโชว์ได้ถึง performance ของตัวรถ เก็บเสียงก็ดีนะ เก็บเสียงก็ดีนะ แล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็เรียกได้ว่า มีมาแบบ ครบครัน นะครับ เราไปสลัดลงอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ลองอัตราเร่งอีกแบบหนึ่งนะครับว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะ อันนี้ก็สปอร์ตแล้ว ขับง่ายนะทัศนวิสัยก็โอเคเลยนะสำหรับรถคันใหญ่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสนะ พอเป็นพวงมาลัยขวาหรือว่าเอามาทำตลาดในบ้านเราคงจะมาเป็นแบบ full review กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปมาแต่รถอย่างเงี้ยมันก็ใช้ได้นะ ทั้ง เป็นคนขับเองหรือว่าจะเป็นผู้โดยสารนะครับ ก็จะให้อารมณ์ที่ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่เบาะที่สบายที่สุดนะรถประเภทนี้ก็คือ เบาะนั่ง แล้วเบาะเนี่ยสามารถปรับแบบเอนนอนแบบ first class ได้เลยเมื่อกี้ไปลองเล่นดูแล้ว นะครับ อันนี้ ก็จะครบรูปแล้วเหลือ0ถึง100อีกหนึ่งรอบ มันขับง่ายดีจริงๆนะคันใหญ่ๆระบบต่างๆเข้ามาช่วย นะครับ เดี๋ยวเราลอง0ถึง100กันอีกแบบอีกรอบหนึ่งนะแล้วก็ จบรอบนี้นะครับแล้วเราก็ ไปเปลี่ยนกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ พร้อมครับไป้าย ยืด40 50 60 70 80 90 100นะ ตรงนี้ มาเร็วดีนะรถขนาด2ตันพละกำลังเหลือๆเลย นะครับตรงนี้ ตีวงนิดหนึ่งนะ คันใหญ่ แล้วก็ preset belt ดึงด้วยนะเมื่อกี้เบรกแรง belt ดึง นะอ่ะจบรอบเดี๋ยวเราไปดูกันอีกคันหนึ่งครับว่า feeling ในการขับขี่เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในรถอีกหนึ่งคันแล้วนะครับก็คือตัว BYD M6 ครับรถ MPV ขนาด 6 ที่นั่งซึ่งรุ่นนี้จะมีทั้งหมด 2 รุ่นแบบก็คือ 6 ที่นั่งกับ 7 ที่นั่งแต่รุ่นที่เอามาให้เราลองขับเนี่ยคือรุ่น 6 ที่นั่งแล้วตัวนี้เป็นพวงมาลัยขวาได้นะครับขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ที่รู้สึกเลยแบบที่เขาพูดกันจริงๆเลยนะครับแป้นเบรกมันอยู่ในตำแหน่งที่สูงนะครับมันต้องทำให้เวลาเราจะเบรกเนี่ยมันต้องยกเท้าเปลี่ยนจากคันเร่งมาคือยกเท้าออกจากคันเร่งเลยต้องใช้คำนี้นะครับเพราะว่ามันสูงมากตำแหน่งนี่ คันเบรกมันค่อนข้างจะสูงนะครับเดี๋ยวไปลองขับ feeling เป็นยังไงบ้างนะลองดื้อๆหน่อยแล้วก็มาตรวัดนะครับอันนี้เป็นแบบเข็มนะ แบบเข็มนะ โอ้โหแต่อันนี้ก็คล่องตัวนะเบามือมากเลยนะขับจากเดนซ่านาแล้วมาคันนี้ 70 เกียร์นิดหนึ่งยก ไหลเกาะโค้งนะครับ ปึ๊บ60แล้วก็ตรงไป เร่งเข้ามานะ เร่งเข้ามาอัตราเร่งดีอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ safety อยู่นะในสนามทดสอบ ปึ๊บ ก็เข้ามาก่อนที่จะไปเข้าใน ช่วง slalom นะครับ เบาะเป่าด้วยนะมีเบาะเป่าด้วยนะเป่าลมเย็นออกมานะครับนี้เป็นอะไรถอยเราจะเริ่มคุ้นเคยแล้วนะครับ พร้อมครับไป ออกตัวอาจจะอืดๆนิดนึงตื้อๆนิดนึงนะ อยู่ในการเซตนะครับ ช่วงล่างเซตมาดีเหมือนกันนะ อย่างที่บอกนะรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเซตช่วงล่างมาค่อนข้างดีนะอันนี้ปล่อยไหลเข้าโค้ง chicane เลยนะเมื่อกี้ ก็ control รถได้ง่ายนะครับ ไหลลงมา ช่วงล่างดีนะ คือแล้วก็โค้งอีกอันหนึ่ง นะครับไพลอนเดี๋ยวเราไปลอง0 ถึง 100กันว่าเป็นยังไง นะครับตรงนี้ นะ เราจะคอยขับความเร็วเรื่อยๆนะครับ พร้อมครับไป หยุดนิ่งไปนะครับ40 50 60 70 80 90 100โอเคเลยนะอัตราเร่งมาดีเหมือนกันนะ ไม่ได้ขี้เหร่นะ ช่วงล่างเซ็ตมาดีมาชอบช่วงล่าง BYD จริงๆนะช่วงนี้ ก็น่าจะปรับให้เหมาะกับคนไทยมากขึ้น ให้ท้ายออกมันก็ไม่กวาดนะ ครับ แค่ยังไงรถก็ไม่เสียอากาศ feeling โอเคเลยอ่ะ ลองสลาลมอีกรอบนึงเปลี่ยนโหมดหน่อยดีกว่า ครับ โค้ไปแล้วกันนะเป็นยังไงบ้างทีนี้มันจะอืดไหมพวงมาลัยมันก็จะเบาขึ้นนะ พวงมาลัยมันหักง่ายมากเลยอ่ะ แล้วก็ปล่อยไหล นะครับ รถเซ็ตมาดีพวงมาลัยโอเคนะ handling ต่างๆช่วงนี้ ปึ๊บ เหยียบส่งได้ เข้าโค้ง สนุกช่วงปลายโค้งเนี่ยปลายสนามเนี่ย เล่นเข้าโค้งสนุกทีเดียวนะแต่ว่าไฮไลท์ก็จะอยู่คันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวก็ไปตามดูกันนะอันนี้เดี๋ยวลองเร่งในโหมด Eco ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปแป้นเบรกค่อนข้างจะสูงไปนิดนึงนะปรับมัน ง่ายๆนะมันจะคุมรถง่ายขึ้นอีก นะครับ ไปแบบเรื่อยๆอันนี้ Eco นะ 70 60 70 80 90 100โอเค นะก็จบอีกรอบนะคันนี้ก็ประทับใจนะแล้วเดี๋ยวไปคันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะมาว่ากันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ รถทั้ง4คันของทาง BYD เขาที่เอามาให้ลองขับกัน โอเคครับ แล้วก็ไฮไลท์สำหรับวันนี้ครับ คันนี้เลย Sealion 7 นะครับหรือ Sealion 7 นะครับ เป็นรถที่แรงที่สุดในครั้งนี้นะเดี๋ยวเราไปลองกันดูดีกว่าแล้วว่าจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ มีโอกาสที่จะมาทำตลาดในบ้านเราเพราะว่า ตอนนี้เป็นพวงมาลัยขวาคันที่ขับนี่คือพวงมาลัยขวาแล้วนะครับเดี๋ยวไปลองดูนะ performance เขาจะเป็นแบบไหนบ้างแต่ละคนบอกว่าขับดีมากขับดีมากนะเดี๋ยวลองกันนะครับก็รอบสุดท้ายนะสองรอบสุดท้าย นะครับ เนี่ย มีน้องบู้มาด้วยก็เพิ่มพลังในการขับอีก 20% นะ ไปโอ้ย จี๊ดจ๊าดมาก ต้องใช้คำนี้เลยจี๊ดจ๊าดมาก High Performance เลยอ่ะ ระบบช่วยด้วยดึงอ่ะมันไม่ยอมเข้าให้อ่ะ จึกเลยอ่ะเมื่อกี้ ขับดีขับดีชอบชอบ แล้วก็จะบอกว่าทำไมชอบทุกคันเลยเพราะมันขับดีจริงๆอ่ะ เนี่ย พอรถมันจะเสียอาการรถมันก็แก้ให้นะครับระบบเข้ามาจับเร็วมากนะตัว ADAS ระบบ traction อะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ยกแล้ว นะระบบช่วยเหลือ เนี่ย ระบบช่วยเยอะมากนะเวลาจะหลุดเวลาจะอะไรพวกต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นรถไฮพวก แรงม้าเยอะทีเดียวนะแล้วก็หลังติดเบาะ นะครับไป เนี่ยมันกระโจนออกเลยอ่ะ และ handling ดีมาก นะ ไม่คิดว่าจะขับดีขนาดนี้ด้วยนะ ช่วงท้ายโค้งตรงนู้นเนี่ยจะสนุกแล้ว นะครับ ระบบต่างๆเข้ามาแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าระบบต่างๆมีเข้ามาช่วยเหลือแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพวงมาลัยมันอยู่ที่คุณคันเร่งอยู่ที่เท้าคุณคุณจะต้องรู้จักใช้อะไรยังไงต่างๆนะครับนี่ ลองให้ดู เนี่ย มามากแล้วทีนี้เนี่ย ตอน0 ถึง 100เนี่ยเดี๋ยวคุณดูนะ มันจะเร็วมากนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาตั้งโหมดไหนมาไว้ sport mode อยู่ เดี๋ยวดูนะว่ากี่วิ นับตามผมแล้วผมจะขานช่วงความเร็วแต่ละรอบนะครับมันจะเร็วมากเพราะมันรถมันจะโจนออกไปเลยนะครับพร้อมแล้วนะ5 4 3 2ไปเนี่ย60 70 80 90 100เร็วมากทีเดียวนะ เร็วทีเดียวนะ โอ้โห แล้วขับดีด้วย feeling ชอบ feeling แบบเนี้ยมันไม่ถึงกระดิบ นะครับมันยังมีระบบอะไรต่างๆเข้ามาช่วย นะ เนี่ย พอหักอย่างเงี้ย หักแล้วเติม เนี่ย ระบบเข้ามา traction ทันทีเลยนะครับจับเร็วมาก นะครับ พยายามไม่ให้รถมันเสียอาการ เนี่ย traction ขึ้นอะไรขึ้นหมดเลยอ่ะ ระบบดีมาก ชอบเลยอ่ะ feeling ดีมากนะ อ่ะ รอบสุดท้ายละไป เนี่ย จับ traction ให้หมดเลย เพิ่มความเร็วไปหน่อยนะรอบสุดท้าย ชิดเบรก เนี่ย ระบบมันช่วยจับเยอะมากนะครับทั้ง traction อะไรต่างๆ เข้ามาหมดเลย นะก็เรียกได้ว่า เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ขับสนุก นะครับ เออไม่น่าเชื่อนะ เซตแนวเป็นรถสปอร์ตเลย แล้วช่วงล่างเซตมากำลังดี มันไม่ได้แบบแข็งกระด้างหรือว่านิ่มจนย้วย นะครับชอบ feeling แบบเนี้ยเนี่ยเออเข้ามาแป๊บเดียว 70 80 90 100 แล้ว นะ ตรงนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ ก็สรุปนะ ประทับใจที่สุด คันสุดท้ายที่ได้ขับ นะครับ คันนี้เลย นะ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูอีกทีนึงว่าโอกาสที่จะมาในบ้านเราเนี่ยเมื่อไหร่บ้างอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็แนวโน้มปีนี้อาจจะได้เห็นคันนี้นะ ก็อยู่ที่ว่าเขาเซ็ตราคาตั้งราคากันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ฝากให้ดูกันแบบคร่าวๆแล้วกันนะ เพราะว่าเวลาค่อนข้างจะจำกัดในการมาถ่ายทำในครั้งนี้นะก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมา ในครั้งหน้าว่าเราจะไปขับรถรุ่นไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทุกวันเสาร์นะเวลาบ่ายโมงถึงบ่าย2โมงทาง FM 97 นะครับ รายการกลับให้ได้ไปถึงที่ชมอยู่นี้ก็คือช่องทาง YouTube ครับ CarOnline Radio นะครับ Facebook Fanpage ครับ Car Online ครับ แล้วก็ TikTok นะครับอาลองรีวิวนะก็ลองไป search ดูกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อต่างๆนะครับ ก็ฝากไปด้วยแล้วกันครับ วันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ